20 30 40 50 60 70 80 90 100
เอาอีกนิดนึงลูก100
100
100
100
ใกล้แล้วลูก100
100
ใกล้แล้ว100
100
ใกล้ได้แล้ว งั้นต้องไปฝึกว่ารอเรือนะคะเอางานไปส่งได้ลูก โตโน่ลองพูดคำว่า100ก่อนสิลูก
100
ใกล้แล้ว100
100
เอาใกล้จะดัดลิ้นได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ออกชัดเจนสักเท่าไหร่ เอาใหม่ลูกอีกครั้งหนึ่ง100
100
100
100
ใกล้แล้วเอาลิ้นดันขึ้นบนเพดานลูก100
100
<laughs> เอาใหม่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว100
100
100
100
ดัดขึ้นข้างบนฟันหลอใช่ไหมเอาใหม่100
100
100
100
100
100
<laughs> เดี๋ยวฝึกเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวฝึกทุกวันเดี๋ยวก็ได้ลูก เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึง
100
100
100
ใกล้ละ100
100
เอาลิ้นดัดขึ้นลูก100
100
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝึกนะคะ เดี๋ยวก็เก่งโอเคค่ะ ไปทำชิ้นงานได้